สวัสดีครับเอาพบอ้วนกินแหลก in Korea ครับวันนี้เราจะมายำแซลมอนครับนี่ แซลมอน แล้วก็ผักของเกาหลีครับอันนี้จะเป็นถั่วงอกครับนี่นะครับ ถั่วงอก อันนี้ก็ถั่วงอกครับ น่ารักเล็กน่ารักดิถั่วงอกครับอันนี้จะเป็นคล้ายๆต้น คะน้าเลยครับนี่ครับ หอมมะเขือเทศแล้วก็ บักนาวครับ เปรี้ยว ขึ้นช่ายครับมา พร้อมแล้วเรามายำกันดีกว่าครับ ก่อนอื่นก็ ขออนุญาตครับอันนี้ไม่ต้องขยี้ให้มันแตกๆครับ ถั่วงอกเล็กบ้านเรามีไหม มันน่ากินมากเลยครับเกาหลีมีเยอะมากเนี่ย นี่ครับ ต้องขยี้มันเป็นฝอยๆหน่อยครับ ถ้าคนมันจะไม่แตก นี่ แล้วก็ นี่ครับ ดึงให้มันออกจากกันให้มันพันกัน นี่ครับ แล้วก็เราจะเคล้าครับ ประมาณนี้ครับ ใส่ลงไปเลย นี่ครับ น้ำยำก็เราก็เตรียมไว้แล้วนะครับ อ่า ครับ ซึบซูมเข้าไปครับ ยำคนเลคนเลรวมกันไปเลยครับนี่ครับง่ายๆครับ มีอะไรก็ใส่ลงไป นะครับ ขึ้นช่ายมะเขือเทศครับ ชอบกินใส่เยอะๆ หอม เข้ากันเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าสไตล์ผมครับ ทำไป มะนาวครับ นี่มะนาวลงไป เพิ่มความเปรี้ยว แซลมอน จะถูกหรือไม่ถูกไม่รู้ครับแต่เรา ตามแบบตามแบบฉบับเราแล้วครับนี่ครับมะนาวใส่ลงไป อืม ใส่ลงไปครับ เรียบร้อย นี่ก็เป็นซอสของเกาหลีครับ ซอส รวมกันรีมิกครับนี่ เพิ่มสีสันครับ อันนี้ผมชอบเพราะว่ามันอร่อย สำหรับผมนะ ผมว่าก็โอเคครับ นี่ครับ โอเค แล้วก็ตามด้วย แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะน้ำยำสูตรเราครับ น้ำยำนี้ ใส่ปลาร้าด้วยครับอันนี้ พอประมาณครับนี่ครับ เยิ้มๆครับ แล้วเราก็ คนเลคนเลให้มัน เข้ากันโหมันจะเหนียวกว่าน้ำแดงเลย นี่ครับ ผมก็จะหาอะไรใหม่ๆมายำให้ดูครับยำไปเรื่อยๆไม่รู้จะกินได้ไหม นี่ครับ ถ้ามีคลิปต่อไปก็แสดงว่ายังมีชีวิตอยู่ครับ ยังไม่วิ่งเข้าห้องน้ำนะ นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ชอบกินยำ นี่ เหมือนใส่น้ำแดงเยอะไปปะ ชิมก่อนครับ อืม จริงๆครับ น้ำแดงอันนี้กบหมดเลยครับ อ่า เผ็ดครับ เพิ่มสีสันหน่อย พริกผง เขาชอบกินเผ็ดกันไม่ใช่เหรอ นี่ครับ เพิ่มพริกผงหน่อยครับ อืม เผ็ดหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือเผ็ดอยู่แล้วครับ นี่ครับ คนให้มันเข้ากัน ผิดถูกยังไงไม่รู้นะครับ แต่คือเราทำตามสไตล์เราครับ เราชอบแบบนี้ นี่ครับ โอเค น้ำลายไหล ขออนุญาตใช้จานเก่านี่แหละครับ อ่ะ มา นี่ โอ้ย คือมันใส่ไอ้น้ำแดงเยอะไปนิดนึงครับ มันก็เลยกลายเป็นแบบ นะครับ โอเคครับ นี่ อ่า เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว นี่ครับ ดูใกล้ๆครับ ดูใกล้ๆ เฮ้ย น่ากินไหมครับ อ่า โอเค